เคยเจอไหมครับปัญหาใบมีดยกไม่ขึ้นวางไม่ลงมีเสียงดังซีลรั่วบ่อย ไปดูวิธีการป้องกันเลยครับ
มาดูในจุดแรกนะครับเราจะตรวจสอบก่อนการใช้งานก่อนนะครับตรวจสอบจุดสลักนะครับหรือว่าบูชต่างๆนะครับทั้งสองข้างนี้นะครับว่ามีการหลวมคอนไหมอาจจะส่งผลคือเสียงดังนะครับในขณะที่อาจจะวิ่งบนถนนหรือว่าตอนที่ดันนะครับอาจจะเกิดการกระแทกนะครับทำให้เกิดเสียงดังสลักด้านหน้านะครับก็ใช้จระบีนะครับในการหล่อลื่นนะครับตรวจสอบนะครับทั้งสองข้างเลยซีลนะครับที่กระบอกนะครับ รั่วออกมาตามแกนหรือเปล่านะครับของแกนมีร่องรอยไหม นะครับการขีดข่วนหรือว่าคดงอไหมนะครับมีรอยเบียดหรือเปล่าท่อทางนะครับเป็นท่อทางของไฮดรอลิกนะครับก่อนที่จะเข้ากระบอกนะครับมีการหลวมไหมรั่วไหมแตกหรือเปล่าจุดยึดนะครับยึดท่อนี้ จนไปถึงนะครับชุด control นะครับที่อยู่ด้านในเนี้ย นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกรั่วหรือเปล่านะครับมาดูวิธีการใช้งานนะครับให้เราทดสอบนะครับในการยกวางก่อนว่าใบมีดยกวางนะครับได้ตามปกติหรือเปล่าในขณะที่เราใช้งานในการดันดินนะครับ ตอนที่เราใช้คันควบคุมเวลากดหรือเวลายกเนี้ยอย่าค้างใบมีดค้างนาน นะครับถ้าค้างนานนะครับมันจะเกิดแรงดันในระบบ รวมทั้งเสียงนะครับรู้สึกว่ามีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับเสียงที่เกิดขึ้นคือเสียงของ น้ำมันหรือว่าแรงดันของไฮดรอลิกนะครับที่เกินนะครับมีเสียงดังซีดขึ้นมาแสดงว่านะครับ แรงดันภายในท่อนี้เกิดขึ้นแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คใบมีดในเบื้องต้น อย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เพจสยามคูโบต้าด้วยนะครับสวัสดีครับ